อาทีนี้มาแลกกันอีกหนึ่งกิจกรรมมาดูแลสุขภาพกันมั่งนะคะโดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้จัดมหกรรมชีวิตดีวิถีไม่ห่างไกล เอ็น ซี ดี ค่ะเพื่อส่งเสริมสุขภาพแล้วก็ป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรังให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ แรกตะวานีค่ะนายแพทย์ปรีชาสุมาลัยรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีเปิดมหกรรมชีวิตดีวิถีไม่ห่างไกล เอ็น ซี ดี ค่ะก็จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีโดยมีนายอภิเดชพรหมคุมค่ะสาธารณสุขอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการนี้ว่ามีเป้าหมายเพื่อจะพัฒนาระบบการควบคุมป้องกันความรุนแรงของโรคแล้วก็ดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวานแล้วก็ความดันโลหิตสูงของอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีให้ได้รับบริการที่มีคุณภาพและก็มีมาตรฐานรวมไปถึงสร้างความรู้นะคะในเรื่องของสุขภาพค่ะให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะลดปัจจัยเสี่ยงต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่า เอ็น ซี ดี ได้ด้วยตนเองโดยเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะซึ่งก็ประกอบไปด้วยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีและก็มีภาคีเครือข่ายนั่นเองค่ะ
ครับการจัดมหกรรมในครั้งนี้สอดคล้องกับประเด็นยุทธศาสตร์นะครับนะ ปีหกหกถึงปีเจ็ดศูนย์นะครับของสำนักงาน สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มุ่งนะครับในการเป็นต้นแบบทุนไพรห่างไกล เอ็น ซี ดี ครับสังคมผู้สูงวัยคุณภาพและสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่เน้นการส่งเสริมสุขภาพลดโรคไม่ติดต่อที่สำคัญเบาหวานความดันโลหิตโรคไตเรื้อรังโรคมะเร็งการจัดครั้งนี้นะครับเป็นโอกาสอันดีที่จะช่วย ลดอัตราการป่วยนะครับด้วยโรคไม่ติดเชื้อเรื้อรังได้ไหมนะครับและลดอัตราการเกิดภาวะแทรกซ้อนในกลุ่มผู้ป่วยเดิมโดยอาศัยความร่วมมือจากบุคลากรสาธารณสุขนะครับและอาสาสมัครสาธารณสุขสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับประกอบไปด้วยการเสวนาปรับก่อนป่วยป่วยครับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังป้องกันได้ห่างไกล เอ็น ซี ดี และการให้บริการกดคัดกรองสร้างความรู้นะครับด้านสุขภาพแก่ประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายทำให้แปดบูธนะครับมีการคัดกรองเรื่องเบาหวานเรื่องความดันโลหิตสูงการวิเคราะห์มวลร่างกายนะครับแล้วก็เขาเรียก
ค่ะ
low carb ไม่ใช้ low cal นะครับแล้วก็ fit and firm แล้วก็แพทย์แผนไทยใส่ใจ เอ็น ซี ดี ปรับก่อนป่วยนะครับ prevention clinic ครับแล้วก็โรคไม่ติดต่อเรื้อรังให้ได้ครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็อาหารสุขภาพโดยมีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมโครงการไม่ว่าจะเป็นบุคลากรสาธารณสุขนะครับกลุ่มที่เสี่ยงโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับอาสาสมัครอสมและก็ประชาชนทั่วไปครับเราฟังเสียงคุณหมอกันเลยครับ
ครับสุราษฎร์ธานีเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหา เอ็น ซี ดี ครบวงจรนะฮะตั้งแต่ป้องกันนะฮะค้นหาผู้ป่วยและรักษา โดยมีสโลแกนสำคัญในการรักษาคือ เอ็น ซี ดี หายได้ที่สุราษฎร์ธานีทุกกลุ่มอายุนะเราก็จะป้องกัน เอ็น ซี ดี ไม่ใช่เฉพาะเบาหวานความดัน มันจะมีมะเร็งนะฮะมันจะมี โรคจิตนะฮะ จิตเวชนะฮะแล้วมันมีพวกเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองนะฮะพวกนี้สามารถที่จะป้องกันได้บางอย่างก็ฉีดวัคซีนได้แต่บางอย่างเนี่ยก็คือให้ความรู้ด้านพฤติกรรมนะตั้งแต่ออกกำลังกายการทานอาหารนับขาบนะฮะลดคาร์โบไฮเดรตนะฮะแล้วก็เรื่องของอารมณ์นะฝึกอารมณ์นะฮะนอกนั้นก็ลดแอลกอฮอล์นะฮะสองสอก็คือแอลกอฮอล์กับบุหรี่นะฮะสองอย่างนะฮะทีนี้ในกลุ่มที่ สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยเราจะค้นหาให้เจอนะครับเจอในกลุ่มดีเราก็ดูแลในเครื่องออกกำลังกายนะฮะ สามสี่ อย่างที่ว่ามาส่วนกลุ่มที่มีความเสี่ยงนะฮะเราก็จะให้การดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อจะไม่ให้เป็นโรคกลุ่มเสี่ยงเนี่ยจะไม่ให้เป็นโรคแต่ถ้ากลุ่มที่เป็นโรคแล้วเนี่ยจะรักษาให้หายนะฮะนี่คือกลยุทธ์ของสุราษฎร์ธานีครับ